ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นครับ หลังจากที่ไปยิงปลามาเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้ก็ บ่ายสองแล้วครับ ก็มีเมนูต้มปลานิลกับ ตำป่านะครับ กับส้มตำนะครับ มันกำลังหิวกันเลย เดี๋ยวเรา ไปดูครับ ตั้งหม้อไว้นะครับ บ่ายสองแล้วครับ น้ำเดือดนะครับ น้ำเดือดก็ใส่ข่าตะไคร้ลงไปครับ ใส่ข่าตะไคร้ลงไปก่อน น้ำเดือดจัดแล้วนะครับ แดดมันแรงไปหน่อย ก็ ใส่เกลือเป็นหลักนะครับ ต้มปลา ใส่เกลือไปแล้วครับ ผักก็ เครื่องตะไคร้ขาออกนะครับ ใส่ปลาเลยนะครับ ปลานิล
เดี๋ยวนะ
เอาไปเลย
ต้องคน
ไม่ต้องโกนนี่อย่า
จมจมแล้ว
รอมันสุกนะครับ ระหว่างที่รอเราก็ไปตำส้มตำ ครับ เราก็จะมีตำมะละกอนะครับ ตำแบบเผ็ดๆ ส้มตำซาดิสครับ พริกแห้ง พริกดิบใส่ลงไปกระเทียม เยอะครับ ส้มตำซาดิสครับ กินกับ ต้มปลานิลนะครับ ส้มตำซาดิสครับ ใส่มะกอกด้วยนะครับ ครับ กินกับต้มปลานิลที่ไปยิงมาเมื่อกี้นะครับ อากาศร้อนๆตอนบ่ายสองหิวข้าวหิวข้าวแล้วก็ต้มร้อนๆ ส้มตำเผ็ดๆนะครับ เดี๋ยวไปเอามะเขือเทศแป๊บหนึ่ง ครับ ผมก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปหน่อย เดี๋ยวรอมะเขือเทศก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วย มะเขือเทศนะครับ รอมะเขือเทศแป๊บหนึ่ง ครับ ได้มะกอกกับมะเขือเทศมานะครับ ใส่ลงไปเลย ใส่แล้วก็ตามครับ ตามด้วย ปลาร้านะครับ น้ำปลาร้าใส่ไปเลยครับ หอมนะครับ บีบมะนาวลงไป ครับ ใส่มะกอกนะครับ มีปลาร้าต่อนด้วยครับ ก็ตามด้วยเส้นมะละกอไปเลย
หมอกระทะวิดีโอไม่ได้กิน
ต้องทน นี่ก็ตำนะครับ
มันนี่เลยเหรอ
ฮะ
มันนี่เลยเหรอ
อ๋อ
มาเปลี่ยนตังค์ให้กัน
ยัง
นี่ดูเนี่ยปากเนี่ย
ปลาร้า ส้มตำซาดิสครบเผ็ด
เยอะโอ้เขาตู้มาใส่กัน
เนี่ยอยู่พักกินตู้อยู่เนี่ย ตามด้วยนะครับ ผงชูรส
ผมจะโดนเนาะ
ยัง ดับไฟเลยแล้วก็เติมทีหลัง นี่ครับ ส้มตำซาดิส
นี่ครับ
นี่น้อยไป หม้อใหญ่
ใช้ไปตั้งเลยเนาะ
ครับชิมดูครับ รสชาติ สูตรมันอยู่ที่ปลาร้านะครับปลาร้าอร่อยมันก็อร่อย
อยู่ที่รถต่ำเลยนะ ห้าบางไส้
ยอดเผ็ดสะใจ กินกับต้มปลานิลนะครับ แล้วก็มีผักเก็บมาจาก สวนเลยนะครับมีถั่วพูดิบครับกับ ยอดกระถินครับกับกระถินนะครับ
ตำส้ม
ครับเสร็จแล้วครับ ส้มตำผักแล้วก็ต้มปลานิล วันนี้พร้อมลุย ลุยเลยครับ
กล้องน้อยเด้อ
โอเคนะครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นครับ